สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับรุ่นนั้นก็คือรุ่นยันดวงครับหลายคนอยากจะได้รุ่นนี้มาครอบครอง แม้กระทั่งลูกศิษย์หลานศิษย์หรือตลาดพระก็แล้วแต่ต่างมีความต้องการเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างมากทำให้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานั้นราคาเหรียญรุ่นนี้พุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าได้พบประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแคล้วคลาดเมตตามหานิยมหรือแม้กระทั่งรูปลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ ด้านหน้านั้นก็เป็นรูปของหลวงปู่ดู่ซึ่งมีความละเมียดละไม้คล้ายคลึงกับหลวงปู่ดู่เป็นอย่างมากส่วนด้านหลังนั้นเป็นยันดวงซึ่งเป็นยันวันเกิดของหลวงปู่ดู่เช่นเดียวกันทำให้หลายคนเชื่อกันว่าถ้าใครสามารถที่จะบูชาเหรียญรุ่นนี้ก็จะทำให้มีการหนุนดวงของตัวของผู้นั้น และนี่ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุทำให้คนนิยมรุ่นยันดวงของหลวงปู่ดู่เป็นจำนวนมากนะครับส่วนในตัวของกระผมนั้นก็มีประสบการณ์เช่นเดียวกันนะครับจากเหรียญรุ่นนี้ ส่วนจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เหรียญยันดวงนี้ผู้จัดสร้างก็คือคุณประสงค์ชาญยิ่งยง และคุณมานพเลิศอิทธิพร โดยคุณประสงค์นั้นเป็นคนต้นคิดและริเริ่มที่จะสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาได้ปรึกษาหารือกับคุณมานพในเรื่องที่จะเริ่มดำเนินการ ทั้งคุณประสงค์และคุณมานพจึงได้เริ่มขออนุญาตหลวงปู่ดูเพื่อที่จะจัดสร้างโดยหลวงปู่ดูท่านก็อนุญาตให้ดำเนินการได้ ในระหว่างที่เริ่มดำเนินการก็มีหมอดูท่านหนึ่งหรือโหรท่านนี้ชื่อว่าคุณอำนวยได้มากราบเคารพหลวงปู่ดูในขณะนั้นเองคุณประสงค์จึงได้ขอให้คุณอำนวยนั้นช่วยผูกดวงของหลวงปู่และขออนุญาตนำเอาดวงของหลวงปู่นั้นไปไว้ด้านหลังของเหรียญยันดวงนี้ด้วยและเหรียญนี้ก็มีคณะศิษย์ที่ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากจึงได้ขอร่วมบริจาคเงินและช่วยสร้างตามกำลังศรัทธาเหรียญยันดวงเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ โดยสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2526 โดยที่แรกคุณประสงค์และคุณมานพเล่าว่าต้องการที่จะสร้างเหรียญเพื่อใช้สำหรับการกำนั่งภาวนาเช่นเดียวกับ พระสมเด็จกำนั่งเพราะเห็นว่าพระเนื้อผงนั้นที่ใช้กำนั่งจะเกิดการชำรุดแตกหักได้ง่าย และตั้งใจที่จะใช้ชื่อเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญไตรสรณาคม นอกจากใช้นั่งกรรมภาวนาได้แล้ว ก็ยังใช้แขวนหรือห้อยติดตัวได้ด้วย โดยคุณประสงค์ได้เล่าว่าทีแรกหลวงปู่ท่านไม่อนุญาต ท่านตอบว่า พระผงของข้ามีถมถืด แกจะไปทำทำไม ซึ่งคุณประสงค์นั้นก็ได้เรียนกับหลวงปู่ไปว่า พระผงมีการรักษายาก ถ้าทำตกก็มักจะแตก เดี๋ยวก็หัก เดี๋ยวก็หาย พระเหรียญทนกว่าไม่แตกไม่หัก ใช้ภาวนาหรือห้อยติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้ ซึ่งในที่สุดหลวงปู่ท่านก็อนุญาต หลังจากที่ท่านอนุญาตแล้ว หลวงปู่ท่านก็ได้กำหนดฤกษ์วันสำคัญต่างๆ ตั้งแต่วันที่ปั๊มเหรียญ ฤกษ์วันทำพิธี และวันที่ปลุกเสก โดยคุณประสงค์ได้เตรียมทำฉนวนมาให้หลวงปู่ปลุกเสกด้วย โดยนำฉนวนส่วนหนึ่งเป็นแผ่นทองแดงมาตัดเป็นชิ้น ปั๊มยันองค์พระ และนำมาให้หลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นฉนวนเพื่อนำไปหลอมในพิธี และอีกส่วนหนึ่งก็ยังได้ฉนวนจากศิษย์อาวุโสท่านอื่นๆอีกจำนวนมาก พร้อมทั้งเนื้อฉนวนที่มาจากเหรียญปฏิบัติธรรมปี 2524 ซึ่งเหรียญยันดวงนี้มีลักษณะเป็นรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปของหลวงปู่ดู่ครึ่งองค์ ที่มีชื่อของท่านพระพรหมปัญโญอยู่ด้านล่าง และใส่คำภาวนาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ไว้ด้านบน และที่หัวไหล่ซ้าย บนผ้าสังฆาติ มีตัวเลขหนึ่ง ส่วนด้านหลังของเหรียญ ข้างบนก็เป็นรูปยันเดาะ ล้อมรอบด้วยหัวใจของพระไตรสรณาคม พุทธสังมิ เป็นอักษรขอม และมีรูปดวงของหลวงปู่ดู อยู่ใต้ยันเดาะ ตรงกลางทั้งซ้ายและขวาเป็นรูปยันนะ ด้านล่างสุดมีอักษรคำว่าวัดสแก เหรียญยันดวงนี้จัดสร้างเป็นเหรียญทองคำจำนวน 16 เหรียญ เหรียญเงิน 290 เหรียญ และเหรียญทองแดงลมดำ 20,000 เหรียญด้วยกัน หลวงปู่จารอักขระเหรียญทองคำและเหรียญเงินให้ทุกๆเหรียญ สำหรับเหรียญทองแดงก็ได้แบ่งออกเป็น2พิมพ์ ก็คือพิมพ์ยันทะลุ และพิมพ์ยันไม่ทะลุ และพิมพ์ยันไม่ทะลุนี้ยังแบ่งออกเป็นริมฝีปากบาง กับแบบริมฝีปากหนา คุณประสงค์ยังได้เล่าถึงการออกแบบเพื่อสร้างเหรียญว่า ในเมื่อด้านหน้าเป็นรูปองค์ของหลวงปู่ดู่แล้ว ด้านหลังก็ควรจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านมาไว้ด้วย พอดีมีลูกศิษย์คนหนึ่งมากราบหลวงปู่ เขาเป็นหมอดู เป็นโหรที่ชื่อว่าคุณอำนวย ก็เลยให้เขาช่วยผูกดวงของท่าน ซึ่งคุณอำนวยได้สอบถามวันเดือนปีเกิดของหลวงปู่ ท่านก็บอกเขาไป เมื่อผูกดวงของหลวงปู่เสร็จ คุณอำนวยก็โทรมาบอกกับคุณประสงค์ว่า ดวงนี้เป็นดวงของพระพุทธเจ้านี่ ยันนี้ไม่มีใครมีเลย เขาตกตะลึงถึงกับโอ้โห หาไม่ได้อีกแล้ว คุณประสงค์จึงพาคุณอำนวยมากราบเรียนถามหลวงปู่อีกครั้ง เพื่อความแน่ใจ เมื่อนำดวงที่ผูกมาแล้วมาถวายท่าน คุณประสงค์ก็ได้เล่าว่าหลวงปู่ท่านไม่มองเลย คุณประสงค์บอกว่าหลวงปู่ท่านรู้ด้วยฌานแล้ว ว่าสุดท้ายหลวงปู่ตอบว่า เอาเถอะ แกว่าถูกก็ถูก ตามนั้นแหละ หลวงปู่ท่านเป็นผู้กำหนดวันพิธีทั้งหมด เมื่อถึงเวลาที่เหรียญยันดวงสร้างเสร็จ ก็นำมาให้หลวงปู่ท่านปลุกเสกอีกครั้ง คุณมานพเล่าว่า วันนั้นเป็นวันดี วันเสาร์5 ขึ้น5ค่ำเดือน5 วันนั้นท่านเสกให้นานมากเป็นพิเศษประมาณ 45 นาที เหรียญนี้หลวงปู่บอกกับลูกศิษย์ในกุฏิว่า ข้าเอาไปให้พระพุทธเจ้าช่วยเสกให้ ในขณะที่หลวงปู่เสกนั้น ท่านยังบอกกับป้าอิงให้หลับตาตามไปดูท่าน ว่านำเหรียญไปที่ใดบ้าง เมื่อเสกเสร็จ หลวงปู่ดูท่านก็พูดว่า เอ้า เก็บเอาไว้เสริมวันหลัง คณะศิษย์ก็ได้นำเอาเหรียญที่เสกไปเก็บไว้ในกุฏิของท่าน ท่านก็คือเหรียญทั้งหมดไว้ให้กับคุณมานพ คุณมานพก็ขอรับเหรียญที่เป็นเนื้อพิเศษคืนเพียงอย่างเดียว ส่วนเหรียญเนื้อทองแดงทั้งหมดก็ถวายคืนให้กับหลวงปู่ ท่านก็อนุโมทนาและแจกเหรียญยันดวงนี้ให้แก่ลูกศิษย์ที่อยู่ในที่ที่นั้นทุกๆคนประสบการณ์ของเหรียญยันดวงที่กับผมได้ประสบมา ผมจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ 16 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2560 ผมได้เดินทางพาแม่ไปธุระที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ซึ่งในระหว่างเดินทางนั้นก็คือช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา ในช่วงเวลานั้นเอง คุณแม่ของผมก็เอ่ยขึ้นมาว่า วันนี้หวยออกนี่คำว่าหวยในที่นี้ก็คือลอตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่หวยใต้ดิน เพราะชาวบ้านที่นี่เขามักจะเรียกลอตเตอรี่ว่าหวยครับ ผมก็ตอบกับคุณแม่ไปว่า ยังเลยแม่ แม่ผมก็เปยต่อไปว่าถ้าแกจะซื้อก็ให้ซื้อเลข89นะ อาจจะถูกเพราะว่าเลขนี้เป็นเลขมงคลของในหลวงซึ่งผมพอได้ยินดังนั้นผมก็จำไว้เพราะแม่ของผมนั้นเขาเป็นคนที่มีดวงทางด้านนี้มากเขามักจะถูกหวยลอตเตอรี่บ่อยมาก10งวดเขาจะถูกประมาณ8งวด บางครั้งผมไปถามเลขจากท่านท่านก็มักจะไม่บอกเพราะท่านจะบอกอยู่เสมอว่า เดี๋ยวถ้าบอกไปเลขมันจะเคลื่อน แต่แปลกที่ครั้งนี้จู่ๆท่านก็มาบอกผมแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย และท่านก็บอกเพียงเลขตัวเดียวเท่านั้นก็คือ89ซึ่งทำให้ผมคิดในใจว่าแบบนี้เราจะต้องรีบไปซื้อให้ได้เพราะว่าวันนี้หวยออกด้วย พอผมขับรถไปถึงพระพุทธบาทผมก็รีบไปส่งแม่เพื่อให้ท่านไปทำธุรกิจส่วนตัวของท่านและส่วนตัวของกระผมก็รีบกุลีกุจรเดินเข้ามาสู่เป้าหมายทันทีนั่นก็คือตลาดที่พระพุทธบาท พอมองไปที่แผงลอตเตอรี่นับ10แผงก็เห็นคนเข้าไปมุงแต่ละแผงนั้นเป็นจำนวนมากพอดูเวลาช่วงนี้เป็นช่วง 11 โมงกว่าแล้ว ผมก็เลยรีบเดินไปแต่ละแผงเริ่มที่ตั้งแต่ต้นซอยและถามทุกแผงว่ามีเลข89หรือเปล่าหลังจากนั้นพอมาถึงแผงสุดท้ายซึ่งเป็นแผงสุดซอยแล้ว89ทั้งหมดที่ผมเก็บมาแต่ละแผงนั้นได้อย่างละใบ2ใบรวมทั้งหมดที่ผมเก็บมาได้ก็คือ7ใบด้วยกันและในร้านแต่ละร้านทุกร้านจะขายหวยที่นี่ใบละ100บาทเหมือนกันหมด สรุปว่าวันนี้ผมซื้อลอตเตอรี่ไปทั้งหมด7ใบเลข89เสียไปแล้ว700บาทครับ หลังจากนั้นเมื่อธุระของแม่เสร็จสิ้นผมก็พาท่านกลับบ้านช่วงเวลานั้นเอง ประมาณบ่ายโมงเศษๆผมเปิดดูเว็บ U Amulet ก็พบถึงการประมูลพระ ซึ่งผมไปเปิดเจอพระของหลวงปู่ดูรุ่นยันดวงที่เขานำมาประมูลกันซึ่งผมเห็นแล้วผมก็เกิดความชอบขึ้นมาผมจึงได้โทรไปคุยกับเจ้าของพระทันทีซึ่งทางเจ้าของพระนั้นก็เป็นเซียนใหญ่อยู่ที่ชลบุรีพระเขาตั้งราคาไว้ที่ 14,000 บาทถือว่าเป็นราคาที่สูงสำหรับตัวผมพอสมควรณเวลานั้นผมก็ทำการต่อรองกับเขาสุดท้ายได้ลงมาเหลือ 13,500 บาทผมก็บอกกับเขาว่าผมขอพิจารณาดูก่อนหลังจากวางสายแล้วผมก็นั่งคิดว่าจะทำยังไงเพื่อให้ได้หาเงินตรงส่วนนี้ไม่ให้เดือดร้อนเงินส่วนรวมของครอบครัวพอนึกไปนึกมาผมก็ได้เข้าไปหาหลวงปู่ดู ที่ห้องพระ แล้วก็ยกมือกราบท่านโดยอธิษฐานว่าถ้าผมเป็นเจ้าของพระองค์นี้ก็ขอบารมีของหลวงปู่ดูช่วยผมสามารถบูชาเหรียญนี้ได้ด้วยเถิด หลังจากนั้นด้วยความเหนื่อยล้าผมก็คล้อยหลับไปแบบไม่รู้ตัวจนมาสะดุ้งตื่นอีกทีเมื่อตอนเวลาเกือบจะ4 โมงเย็น ข้างบ้านผมก็ได้ตะโกนโวกวากโวยวายขึ้นมาว่า หวยออกแล้วออกแล้วออก89ออก89ผมได้ยินดังนั้นก็รีบลุดไปที่มือถือเพื่อที่จะดูว่าหวยนั้นออก89หรือไม่ เมื่อผมทราบว่าหวยออก89จริง ผมนึกถึงบารมีของหลวงปู่ดูที่ท่านให้ผมแล้วเมื่อตรวจลอตเตอรี่เสร็จสรรพเรียบร้อยว่าไม่ถูกรางวัลใหญ่ผมก็ได้นำเอาลอตเตอรี่นี้ไปขึ้นเงินกับร้านรับซื้อลอตเตอรี่ทันทีซึ่ง7ใบผมจะได้เป็นเงิน 14,000 บาท แต่ด้วยการที่ร้านขึ้นลอตเตอรี่นั้นเขาจะหักไว้ 3% ผมก็จะได้รับค่าหวยครั้งนี้ก็คือ 13,580 บาทซึ่งเป็นเงินที่ผมต้องการที่จะไปบูชาเท่ากับจำนวนที่ผมจะไปบูชาหลวงปู่ดูในเว็บยูอมูเลตพอดีก็คือ 13,500 บาททำให้ผมมีความเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดจากปาฏิหาริย์เป็นอย่างมาก ซึ่งบัดนี้เหรียญดังกล่าวก็ยังอยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้ครับ ครับและนี่ก็คือประสบการณ์ที่ผมไม่อาจจะลืมได้ครั้งหนึ่งของชีวิตเลยนะครับ ที่หลวงปู่ท่านช่วยผมสามารถบูชาเหรียญยันดวงนี้ได้ ผมมองว่าน่าจะเป็นความปาฏิหาริย์ส่วนท่านใดมองว่าเป็นความบังเอิญอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ